โอ้ โอ้ย โลเอ๋ย โลเอ๋ยเพิ่นว่าโลกาห่อนแผ่นดินเฮานั้นแปรเปลี่ยน โลกาเฮาหมุนเวียน ตกมา ยุคโลกหอนเอ้ย แผ่นดินขอนใส่ทะเลแผ่นดินขอน ใส่ทะเล สาธาเอ้ยเอ้ยโอ้ยนาโอ้ยน้อยลันนา นี่ละเนาะคุณพ่อตกมายุคโลกห่อนทุกส่วนสารพัด บ่ว่าสัตว์หรือคนโลกภัยนั้นมาต้องสากุณามันห้องพากันบินอยู่ในป่าหูว่าเจ็บป่วยไข้โซลมเท้าตาย ไข้หวัดนกโลกหายพ่อแม่บ่เคยเห็นเป็นก็เป็นธรรมดาไก่ตายดอกน้ำบาน มีมานั้นแต่ปางผุ่นงัวควายไก่ตายหาบาดมาฮอดสุมือนี่ตั้งล่ามเข้าใส่คนสภาวะเบื้องต้นโลกมันเปลี่ยนวิธีหมุนจากฝีมือคนเฮ็ดก็มากมายนอหลายหล่นปล่อยขึ้นบนทั้งฟ้าเรือนกระจกหกอากาศมลภาวะสิ่งแวดล้อมขยะพร้อมขแมนมี อันป่าไม้วานีทำลายเจ็บจนหมดจากโรงงานไอรถทอควรกระจายฟุ้งลอยขึ้นไปทั้งฟ้าไปรวมตัวอยู่หมองหนึ่งแม่เอ๋ย ทรงมลภาวะสิ่งแวดล้อมกลับมาย้อนสู่แผ่นดิน ใจมนุษย์ก็เปลี่ยนปิ่นความโลภะมาหลายเกิดกะไว้ตายกะไว้ย้อนว่าโลกาหอนคนพวมกำลังหอนเคืองทองพวมสีหอนเคืองทองคำพุทธเจ้าเพิ่นมาได้หอนคน โลกเฮาหอนเบื้องต้นนั่นกะจากกองขยะ คนบ่มีธรรมะเกิดเป็นขยะบานคนบ่ฟังคำท่านบิดาพ่อและแม่ทั้งเฒ่าแก่บอกเว้าสวนใดก็บ่เอา ฝนตกมาแต่ละครั้งบ่ลมโพดกับฝนหลาย บ่พอดีเสมอเหมือนดอกดังคือสมัยกี่ อาหารกินสมัยนี้แนวกินดีทั้งหาง่าย จากการปรุงแต่งขึ้นขายซื้อคู่สู่แนว กินแล้วใจโหดหายบ่นิ่มอ่อนสุขุมเช่นว่านมงัวควายดอกพองอาหารเจ้า ลังคนกินแทนเขาซุ่มขนมนั่นต่างๆบะมีปรุงรสแล้วสมัยนี้เพิ่นเฮ็ดมา ซุ่มปลาแดกขี้ลาอาหารเก่าแต่ปางใด คนสมัยหลังๆเพิ่นบ่กินน้ำเจ้า กินแต่ฝูงคนเฒ่าสมัยเฮาพวกพ่อแม่ ตกสมัยโลกห่อนเด็กน้อยนั่นบ่กินจำพวกสิ่งแวดล้อมจำพวกเสื่อกันสอน อินเทอร์เน็ตออนไลน์ดอกเทคโนโลยีพร้อม เป็นของดีคือย่ำใส่ทันสมัยบัดเล่นมวน ผลของมันคือโลกห่อนไปขังเข้าสู่สมอง อินเทอร์เน็ตเว็บไซต์คนรุ่นใหม่หรือเกมสุขเกษมทางใจแต่ว่าภัยน้ำกุน พายคนใจห่อนไปกะไว้มากกะคองอุบัติเหตุมาเกี่ยวของใจห่อนบ่อ่อนเย็น คนจังตายบ่เว้นมือหนึ่งหนึ่งนั้นตายหลาย ความจิบหายหายนะเกิดสู่วันบ่มีเว้น จากเอาจริงเอาเล่นกันไปมา นั้นเฝ้าฟังแม่เอ๋ยขาดสติยับยั้งโลกาห่อนนั้นบ่เย็น ไปฟังลำก็อยากเต้นบ่คือเก่าปางหลัง มักเสียงดังรุนแรงรุนแรงโลกคนสมัยห่อน มาอ่อนซ่อนแต่คนเฒ่าเอาหลานแตกยัวยัวจากไผดีไผสัวหายได้หลานเลี้ยงคู่สู่เฮือน ข้อบ่โลกหน่วยนี้บ่คือเก่าปางหลังคันบ่มีเงินทองอยู่ไปบ่มีใด ลมแข้งหาลมขาไงพ่อลมมือกะสอดใส แนวของกินสมัยใหม่แนวใดใดมีแต่ซื้อก็เลยได้เลี้ยงแต่หลาน พ่อแม่มันจากบ้านมาแล่นหาสตางค์ไปนอนทางเป็นปีจังคอยคืนหนอมาบ้าน ก็เลยเอาหลานทาเฮือนใดมา แตกโยโย ควายกับงัวบ่ได้เลี้ยงเอ้ย มาฆ่าเลี้ยง แม่ลาแต่หลานมาฆ่าเลี้ยงแม่ลาแต่หลานเนน้องยายเอ้ย โอ้ยนาโอ้ยหนอโอ้ยหนอ ลันนา